สวัสดีค่ะ พบกับ JJu Family กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะ
ค่ะอัปเดตคอกนะคะ ของ JJu Family นะคะ กับลูกๆมีปีกของเรานะคะ อันนี้ก็จะเก็บของนะคะ แล้วก็ทำที่ให้เด็กๆไว้ฟักไข่นะคะ ก็เอาฟางมาใส่ไว้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นคอกแบบไว้ให้เด็กๆไข่นะจ๊ะ เด็กๆก็อุ้ยเด็กๆมีมาไข่ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคอกใส่ไข่นะคะ เอามาให้วันนี้เองนะฟางนะคะ เพราะว่าเขาร้องเมื่อเช้านะคะ ก็น่าจะมีไข่เห็นมันมาอ๋อใช่ค่ะมีไข่ค่ะ เพราะว่าเขาร้องนะคะ เอาฟางมาใส่ให้ก็ไข่เลยนะจ๊ะ ก็จะเก็บ เอากล่องอะไรที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะคะ อัปเดตนะคะ อ่า นะคะ อัปเดตคอกนะคะ ของลูกสัตว์ปีกของเรานะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ก็จะโล่งๆนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนเจ้าโต้งนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ยัง <laughs> ไม่ได้เอาไปไหนนะคะ ต้องขังไว้ก่อนนะคะ จะเปิดบริจาคก็ไม่ได้ เพราะว่าบอกว่าจะเอาไปให้เจ้าของเก่าเขาแล้วนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกๆสัตว์ปีกของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเล็กนะคะ ซึ่งคุณแม่เจเจนะคะ คุณแม่หมาก็คือขุดให้เด็กๆเขาได้เล่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะอันนี้ก็คือบริเวณรอบๆนะคะ กลางวันเขาก็จะออกมาข้างนอกกันนะคะ ถ้าเขาหิวเขาก็จะเข้าไปกินในนั้นนะคะ นี่ก็คือสมาชิกนะคะ สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่นะคะ สมาชิกใหม่นะคะ นะคะ หน้าแดงนะคะ หน้าแดงอ่องตองเลย ยังไม่มีชื่อนะคะ มีตัวเดียวตัวนี้ ชื่อเจ้าแดงละกันนะคะ ส่วนตัวอื่นๆ พวกนี้ก็เป็นต๊อกต๊อกนะคะ มันร้องต๊อกต๊อกก็เลยให้มันชื่อต๊อกต๊อกหมดเลย ต๊อกต๊อกนะคะ ต๊อกต๊อกสองตัว เอ๊ะ ต๊อกต๊อกสองตัว ตัวผู้หมดเหรอ หรือตัวเมีย ตัวเนี้ยตัวผู้ ตัวเนี้ยตัวผู้ ต๊อกต๊อก ต๊อกต๊อกตัวผู้ ว่าเห็นมันคือหาง ต๊อกต๊อกตัวผู้ อีพวกเนี้ยต๊อกต๊อกตัวเมีย ต๊อกต๊อก พวกนี้ก็จะเป็นไก่ที่มาใหม่นะคะ เป็น Rhode Island Red Australia นะคะ เอามาจากพี่ขวัญชิวานะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอามาห้าตัว หกตัวจะเป็นตัวผู้ หนึ่ง สอง สามนะคะ อันนั้นก็จะเป็นไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไก่แจ้นะคะ ไก่แจ้สองตัวนะคะ ตัวผู้กับตัวเมียที่เขาฟัดกันนะคะ แล้วก็ ก็ตามนี้เลยจ้ะนะคะ ตักตักนะคะ อันนี้พวกนี้ก็จะเป็นไก่งวงนะคะ ไก่งวง อีตัวนั้นก็จะเป็นตัวผู้นะคะ มากันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ อัปเดตสมาชิก น่าจะเป็นตัวนี้ที่ไข่นะ เพราะว่าเมื่อเช้าเห็นไปอยู่ใน กอหญ้านะคะ แล้วก็ไล่ไปขัง เพราะว่าทำที่ไข่ให้นะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือรถที่เราเก็บ <laughs> เรายังไม่ได้เข็นออกไปนะคะ พวกกล่องพวกลังที่ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะบ้านก็คือเคลียร์ให้ใหม่ เอาฟางมาให้ใหม่นะจ๊ะ เนี่ยนะคะ เวลาหิวนางก็จะเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปข้างในไปกินนะจ๊ะ อันนี้ก็คือสมาชิกปัจจุบันของเรานะคะ แล้วเราก็จะมีลูกเจี๊ยบอีกสองตัว บี หนึ่ง บี สอง อยู่ในบ้านนะจ๊ะ ยังไม่สามารถเอามาปล่อยได้ เพราะว่ามันยังเล็ดลอดรั้วได้อยู่ข้างล่างนะคะ ตามซอกนะคะ นี่จ้ะ นี่นะคะ ก็จะดูแบบไม่ค่อยรกเหมือนแต่ก่อนนิดนึงใช่ไหม อืม เออ อย่าฟัดกันอีกนะ <laughs> นี่นะคะ สมาชิกนะคะ ของครอบครัวเจจูนะคะ JJu Family นะคะ ขันดีมากเลย <laughs> นี่ก็อัปเดตให้ดูคร่าวๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง JJu Family ได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ